จะจัดกระเป๋าเอาอะไรไปบ้าง จะทิ้งอันนี้ก็ห่วงอันนั้น จะทิ้งอันนั้นก็ห่วงอันนี้ สรุปเอาไปหมด แล้วหนักกระเป๋า หรือเจ้าหน้าที่อนุโลมให้ผ่านที่ไทยได้ แต่ไปถึงสหรัฐอเมริกาแล้ว เจ้าหน้าที่ตรวจเจอสิ่งของต้องห้ามเอาซวยอีกโดนปรับเป็นเงินดอลลาร์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai-Farang นะคะ ในวิดีโอนี้จ๋าจะมาให้คำแนะนำสำหรับออแพรหรือคนไทยที่กำลังจะเดินทางไปอาศัยอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นระยะยาวนะคะ ก่อนเดินทางต้องเคลียร์งานต่างๆก่อนเดินทางค่ะ หนึ่ง ติดต่อดำเนินธุรกรรมให้เรียบร้อย เช่น บัตรเครดิต บัญชีธนาคาร กองทุน ประกันสังคม ค่าโทรศัพท์มือถือ สอง อย่าลืมให้ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์และอีเมลของ host และเอเจนซี่ทั้งฝั่งไทยและอเมริกากับที่บ้านไว้เผื่อฉุกเฉินนะคะ สาม ควรถ่ายสำเนาบัตรประชาชนของตัวเองและเซ็นชื่อมอบอำนาจไว้เผื่อมีปัญหาต้องติดต่อด้านธุรกรรม จะได้ให้คนที่บ้านที่รับมอบอำนาจไว้ไปดำเนินแทนได้ค่ะ สี่ คนที่จัดฟันก็ควรปรึกษาหมอให้ดีก่อน จะผ่าฟันคุดอะไรก็ทำให้เรียบร้อยตั้งแต่อยู่ที่ไทยนะคะ เพราะค่าจัดฟันและค่ารักษาพยาบาลที่นี่แพงมากๆค่ะ ห้า ใครมีโรคประจำตัวอะไรก็หาหมอและขอใบสั่งยาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เผื่อยาหมดต้องมาซื้อที่นี่นะคะ หก แจ้งวันเดินทางกับญาติญาติเพื่อนพี่น้องไว้นัดแนะเลี้ยงอำลาให้ดีจะได้ไม่โกลาหลก่อนเดินทางค่ะ จัดกระเป๋าลองหาข้อมูลดูว่าสภาพอากาศของรัฐที่กำลังจะไปอยู่นั้นเป็นอย่างไร แนะนำว่าขั้นต่ำกระเป๋าให้นำไปสามใบค่ะ ประกอบด้วยกระเป๋าสำหรับขึ้นเครื่องหนึ่งใบ ถ้าเป็นเป้สะพายหลังก็จะสะดวกไปอีกนะคะ เพราะว่าสำหรับจ๋าแล้วจะไม่ชอบหิ้วแบบพลุงพลัง แต่ถ้าใครถนัดแบบนั้นก็ไม่เป็นไรค่ะ เอาตามที่คุณถนัดค่ะ และกระเป๋าเดินทางใบใหญ่นะคะ เอาไว้โหลดใต้เครื่องสองใบค่ะ ทั้งนี้ให้ดูเงื่อนไขและข้อกำหนดของสนามบินด้วยนะคะว่าจำกัดน้ำหนักกระเป๋าเท่าไหร่ โหลดกระเป๋าฟรีไหม หรือต้องเสียค่าโหลดเท่าไหร่ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เที่ยวบินระหว่างประเทศขามาจากที่ไทยจะให้โหลดกระเป๋าฟรี แต่สายการบินภายในประเทศตอนบินจาก Training School ไปบ้าน host au pair จะต้องเสียค่าโหลดกระเป๋าเอง แล้วก็จดที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของ host ติดกระเป๋าด้วยนะคะ จะจะเขียนเพิ่มเติมและแนบไฟล์ไว้ข้างล่างวิดีโอนี้นะคะ สิ่งของที่ควรนำมาและสิ่งของที่ไม่ต้องเอามามีอะไรบ้าง เพราะถ้าให้พูดหมดมันจะยาวมากเลยนะคะ เดี๋ยวคนดูจะเบื่อ จ๋าก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้ ถ้าหากใครมีคำถามคำแนะนำก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ